เฮ้ยอ้วนแผ่นดินไหวว่ะ
เนี่ย เหี้ยเวียนหัวเลยกู เดี๋ยวมันบ้าน
สั่นทั้งหลังเลย
เวียนหนักเลยอ่ะ
เออ มันเป็นหัว
เฮ้ย เหี้ยจะล้มเลยอ่ะ จะไม่ใช่ลมมันเนี่ย
ใช่มันเป็นอย่างนี้
ม่านมันเหวี่ยงอ่ะ
บ้านที่เดียว
โอ้โห
โอ้
โคตรแรงอ่ะ
ใช่พี่ว่าความดันที่ขึ้นที่เวียนหัวเลยเมื่อกี้
เวียนหัวเลยออกมาดูเนี่ยเออใช่มันเวียงเหวี่ยงหมดเลยต้นไม้สั่นเลย
ผมยืนอยู่ โอเค โคตรแรงอ่ะ
นี่ยังถือว่าเบานะเนี่ยวันนั้น ว่านั่งนั่งอยู่ทำไมเวียนหัว
โอ้โหหายไปนั่งบนเรือเลยว่ะ
ความดันที่ขึ้นเลย คือว่าเป็นแต่บ้านตัวเอง โอ้โห
หาย
อย่างเงี้ยมัน
พวกมันบ้านเบี่ยงวะ